ไประวังรถนะวันนี้เรามา ฮาโลวีนบ้านพี่เจี๊ยบนะคะ บ้าน <laughs> พี่เจี๊ยบ ห่อเดียวมันเยอะมากจริงนะนี่ ยังมีอีกห่อหนึ่ง มันเยอะอยู่แต่ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละนี่เขาจะได้รู้เขาจะได้รู้ <laughs> โอ้โห ปะ เราเสร็จแล้วไหนลีโอ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายลีโอเราเสร็จแล้วล่ะ นี่ ตามบ้านต่างๆตอนนี้ก็จะมีตกแต่งฮาโลวีนแบบนี้นะพี่น้องก็เป็นใยแมงมุมแบบนี้นะ
แล้วก็เออเราเอาใส่ข้างหน้าด้วย
โอเคเราไปเอาข้างหน้า นี่ใยแมงมุมแบบนี้นะคะไม่ทุกบ้านไม่ได้มีนะบ้านไหนที่เขาจะให้เด็กๆไปเคาะประตูได้เขาก็จะแต่งแบบนี้นะแล้วก็จะไปเคาะประตูบ้านที่เขาแบบ เอ่อแต่งฮาโลวีนแบบนี้นะคะ โอเคพอแล้วเราเอาไปติดที่ตรงนั้นด้วยลูก ไฟครับ เสร็จแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสมัง
Vores hus, det her hus, det
โอเค
Halloween, så kommer de i hvert fald.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกหากินแล้วนะพี่น้องกินเลือด เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อน ครั้งแรกที่เราจะไปเดิน พี่เจี๊ยบไปทางไหน
เอาแป๊บนึงโอ้ยอย่าเพิ่ง
เด็กๆรอนะลูกนะรถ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  รถมา เด็กๆเขา วันนี้นาชาชาไปด้วยนะคะนาชาชาเป็นอะไรนี่เป็นแม่มดนะคะนี่อันนี้ชุดแม่มดนะคะ ว้า ฟะนาทาชานาชาชา Hvordan nu siger slik eller ballade ใช่ไหม Hvad så hvis de siger ballade?
Nej.
Hvad så hvis
Men jeg skammer bare ikke.
Hvordan skammer du den? Prøv at vise den.
Bare sådan her.
Why? <laughs> Okay. Hej. Slik eller ballade?
Det er lækkert.
เอ้า เพื่อนยาเป็นน่ากลัวมากเลยอ่ะ ปาดไอ้ยา โอเคโอเค ไป บ้านแรกนะคะพี่น้องบ้านแรก
Okay, okay. Det er jo. Det skal lige.
Tak. Siger man tak? Siger man tak? Hej hej, mange tak. Hej. Ja, บ้านแรกก็ได้แล้ว เขาได้
Mor, vi er på en slik.
Mor, Freja, hun sagde ikke.
ไปดูสเกลเซียนูออสอีกอสหลังนี้นี่หืมน่ากลัวมากสุดยอดเลยวุ้ย อุ้ย ดูเขาตกแต่งฮาโลวีน Hvordan kan vi gå ind? Måske kan vi ikke? ดูบ้านนี้เขาตกแต่งนะ น่ากลัวมากเลย อู้ย ปะ เราไปกันต่อตอนนี้มันมืดมาก คนเดินกันเยอะมากพี่น้องเด็กๆเด็กๆเขาแต่งตัวเป็นฮาโลวีนเดินขอ slik ตามบ้านนะคะ เยอะมากเลย Er det ikke bange?
Nej, der er slik klar.
Nå โอเค เนาะอันบ้านหลังนี้เขาให้ บ้านหลังนี้เขามี slik ให้เลยเหรอลูก
Mor, prøv at se lige der.
โอ้ ทาทู slik hver
Prøv at se lige der.
Jeg vil hellere have den her.
โอเค
Dernede, prøv at se dernede.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Hov.
อุ้ยอุ้ย
Og se den der søde græskar.
อ๋อ
Der er en kat.
โอเค ได้หรือยังลูกนา ทาชา har du fået slik?
Mor, man kan trykke på knappen.
Ja.
Godt ปะ så går vi videre.
Så kommer der noget.
Mor, det er sådan noget, hvor man kan trykke på knappen.
Så kommer der noget ud.
โอเคปะ
Kom.
Kom, vi går videre ไปกันต่อค่ะ บ้านหลังนี้เขาเอา slik มาวางหน้าบ้านเลยนะ ไม่ต้องเปิดประตู
Mm.
โอ้ตอนนี้ผีเต็มเมืองเลยพี่น้อง เด็กอ่อนมาเดินขอขนมเยอะมาก
Ej, mor, jeg er stor. Jeg er stor.
ไปไอ้ยะได้ขนมเยอะยัง
Se lige det her øje, mor.
อ๋อ
Alligevel lige. Se lige.
ไหนไหนดูสิวาย
Mor, jeg vil også have sådan en.
Ja, der er masser af det.
โอเคโอ เคโอเคไอ้พยาได้ไหมได้เยอะไหมอุ้ยไหนนะช้าช้าเนาะ
Nej,
ไป
jeg skal ikke.
อุ้ยหลังนี้มี หลังนี้มีเสียงเพลง เน็ตเน็ตไปเลย เน็ตไปเลย
Nej.
ฟายาไป
Mor, du går med.
น่ากลัวมาก
Alle sammen.
หอมมาก
Slik eller ballade?
ว้าย เขาบอกว่าไม่เอาไปแล้วยังไปแล้วเขาอีก Siger man tak? Tak, hej. ไป ไป ไปเนี่ยได้เยอะไหม ว้าว Du har mange nu. Du får mange nu.
Åh.
อุ้ยอุ้ยดูบ้านหลังนี้พี่
Kalender.
น้อง
Ja, der er ikke en.
ไอ โอ้วาย Er det ikke Birgitta hus? ไม่ใช่นะ อุ้ย โอ้ my god ว้าวไว้บังเลยบัง ไอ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  Kommer der ikke nogen? Kommer ikke nogen?
Ikke mere, ikke mere nat. Der er en lille hund. Der er der nogen derinde.
Kommer nu? อุ้ย
Slik eller ballade?
Slik eller ballade?
Det kan den dame, ja. Tak. Hej. Hej. Anja, har I fået noget? En hvad? KitKat.
Ja.
Har du det?
Ja.
Nej.
Halloween.
Bare, bare. Nej, nej, kan du se? Wow. Nej, hvor er I gode, skat. Uh, bare, bare, bare. Vi går, vi går.
Magnus. Magnus. Ja, kom.
Pas på, du ikke vipper den for meget, Elias, så går den ud.
Men jeg fryser.
Lige før der sagde du, at den havde svedt hele turen.
Tak for siden.
Tak.
Jeg
Ah.
Pas på, det er en heksegryde.
Slik eller ballade?
อะไรไป ไอ้ดาวเก่งจังเลยเด็ก
Slik eller ballade?
ๆ เออ อะไรอะไรลูก อันนี้มันเป็นแบบนี้
Cola og så
โคลาโอเค
Slik eller ballade?
ดูสิว่าได้เยอะยังอู้เกือบเต็มแล้วลูก ว้าย อันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคืออะไรนะ Hvad er det?
Den dukke.
โอ้ย baby.
โอเค อันนี้มันเป็นวิดีโอนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำภาพได้ได้เร็วสมิลลา ปะ ตอนนี้เราก็เดินมา จะครึ่งเมืองแล้วนะพี่น้อง ผีเยอะมากปีนี้ ผีเต็มเมืองเลยอ่ะ สลิกบางบ้านก็หมดไปแล้วนะไม่ได้ โอ้ สนุกดี อันนี้สนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมาก อุ้ยนั่นไงบ้านหลังนี้เขาตกแต่งอีกแล้ว ไป เน็ต ว้าว โอ้ยดูสิเน็ตเน็ตดูสิเนี่ย เฮ้ย
Hi.
เน็ตกลัวไหม Er du bange? Er du bange? ไปเน็ต du skal bange for døren ไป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 
Ja.
อุ้ยอันนี้ อันนี้เป็นพลาสติก
Dragon.
Hvor døren hen? Hvor døren hen? อ๋อ Hold da op. Oh my god ไปเลยเน็ตไปเลย ไม่ต้องกลัวไปเลยลูก ไป ไปสิลูก ไป โอ้
Jeg tror, det er der, den, den dør. Jeg tror, det er den dør.
Tror du den døren?
Kom her, Freja.
Vi sidder og spiser pizza lige nu, mor.
Men så bang, bang, bang.
Bare bank på.
Bare bang.
Ja, den dør.
โอเค ไป ผิดประตู
En, to, tre.
ไอ
En til hver.
<laughs>
Nej.
Hej.
Jeg kan bare lidt lidt eller andet. En til hver, en til hver. Kan du tage en til hver? Kan du den eller hvad? Den der, så tager du den her hvide der.
<laughs> Tak.
Selv tak.
Hej hej.
Hej hej, så kan vi prøve at tage den her.
Hvad har du fået? Nå, der er eller andet gift. Er det den der? Er det den?
Ja.
Åh.
Nej, det har jeg ikke.
Oh. Hej hej.
Det er den her.
Den der. โอเค ไป ไปไปต่อค่ะ
Mor, de
Det var rigtig godt.
De pynter op rigtig godt, det er godt. ดูบ้านนี้แบบตกแต่งได้อลังการมาก เป็นตายานเป็นตายาน
Så du det?
Ja.
Så du det? Jeg så det. Den blinker øjne.
โซอะไรอะลูก ฮะ
Den blinker øjne.
ก็ดีดิ
Ja.
Oh my god
Jeg så det. Vi, vi er alle skal bange for øjne.
Vi skal ikke hjem nu.
Jo, der er der nogen, der sidder derinde.
Er det ikke det?
Jo.
Ej. ฮะ
Skal jeg prøve?
ปัง เฮ้ย
Lidt mere.
โอ้ย der kommer nogen, der kommer nogen.
Hvad er det?
Kan vi ikke bare tage noget slik? Der er alt muligt forskelligt mærkeligt. Jeg ved ikke engang, om der er noget
Kan tage et stykke der,
Jeg vil gerne have den.
lys her, er det det? Tror jeg ikke.
Tak.
Det er bare så let. Her. Er det ikke bedre?
Jo.
Så kan I da se, hvad der foregår. Og vent lige lidt. I har slet ikke fået nogen af de her små poser, har I det? Jeg prøver lige at hente nogle flere af de der små poser, hvis det er.
Det er sådan
Lige to sekunder.
อืม
Ja, jeg har ikke set dem, hvor det er så.
Ej, hvad fanden her? Hvor skal jeg hen? Herude?
เขาได้ทุกบ้านนี่ skam หมดเลยเนาะ Skam alle sammen.
Lav.
Der var måske lidt mere der. Værsgo. De er lidt sjovere, er de ikke det?
Ej. Et stykke, skat.
Ja,
Hvad er det?
ja, så også det her.
Bare tag et stykke.
Nej. Prøv at se, der er strømmer.
Hvad? Der er strømper, ja. Det er nogle, det er nogle vilde nogle, nogle af dem, ikke?
Så, så siger man tak.
Og der er altså også sukkerfri og alt muligt.
Tak.
Det var altså det. I hvert fald.
Så tror jeg det væk.
Sådan der.
Tak for slik.
Ja, ja.
Tak for slik.
Det er i orden. Det er god aften og god fejl.
Hej. Tak.
Jo.
อุ้ย
Vi kan godt tage selv. Bare tage det hele.
บอกเขาว่าปลาทอดดีๆ
Bare tag selv.
ฮะ
Far hele tiden at sige lige.
No ชาปลาสลิกเหรอลูกบ้านหลัง บ้านหลังนี้ก็หยิบสลิกได้เลย โอเค Må jeg se? ออกมา
Jeg tror også gerne.
โอเค
Okay.
Hej for ind.
Ja.
ป่ะ โอเค
Edderkop.
Godt,
Edderkop.
Ja.
godt. Kom ikke. โอเค ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆ ปวดขามาก
Hvordan virker den?
เดินกลับบ้าน ไปหาพ่อเจี๊ยบ
ไม่ได้ไม่ได้กู
อุ้ยไฟเออนาตาชากลัวนี่เหรอ อุ้ยนี่เหรอ โอ้ย โอเค กลับบ้านกันค่ะ Kan du sige hej hej สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้อง บ๊ายบาย บาย
Hej.
Hej hej
Hej.
Hej hej เนท
Hej.
<laughs> ไป
Slik eller ballade?
Jeg ikke har ballade. Du ser ikke så farlig ud.
โอ้ยเนาะ
อย่าอย่าให้พูดคำนี้นะ
เออ เนี่ยไหนไหนไหน
Der var tretten børn. femten har været her.
Hold da op.
Ja.
Du har stadigvæk mange slik, hva'?
Tag, tag, tag slik.
To eller en?
To eller en?
Du, du må godt tage, du må godt tage mange. Du må godt tage mange.
To.
Mm.
อืม
Hvem var mor? Og mor har fået, allerede fået. โอ้แล้วก็ยังมารับอยู่เลย
อืมอันนี้อันนี้
Se, jeg har fået noget.
อันนี้ขนมที่ได้วันนี้นะคะ น้องของของใครอ่ะ ของแอนเนี่ย
อันเอาลองลอง
ดูของแนทเนี่ย
น้องมาใส่
โอ
แกะไปแล้ว
้ ได้เยอะมากเลย
นะ